ยังไม่ได้ไรเดนเลย อยากได้ไรเดนจังเลยเนี่ย ทำไมมันมีลางสังหรณ์ว่ารอบนี้จะหลุด rate วะ <laughs> โอ้ my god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  มา roll ที่ห้าสิบเอ้ย ไม่ roll ที่สี่สิบเอ็ดเออ อันนี้คือ roll ที่สี่สิบเอ็ดเชี่ย อุ้ยนึกว่าต้องเป็นยัน roll ที่เจ็ดสิบซะแล้ว โอ้ มาพร้อมกับคุโจ อ่า ได้สมุดสีดาวมาด้วย ตอนนี้คือน้ำตาไหล ไม่ใช่น้ำตาไหลที่ได้โชกุนนะ มีหอกให้ หอกห้าดาวในไอดีก็เป็นเจ็ดแล้ว นี่ปู่ใส่อยู่ ดีใจ โอ้โห สิบสี่วันที่เหลือเปิดเลยหอก ทุกโลต่อจากนี้จะเป็นหอก จะมาเปิดตัวอาวุธ โอ้โห location มันดีจริงๆ ก็เล่นฟื้นฟูพลังงานไปเลยอ่ะ เอ้ย เอาอันนี้เหรอ เออ หอกเฟมินิสต์ไปก่อนก็ได้มั้ง เอาล่ะ สิ่งที่เป็นปัญหาหนักที่สุดสำหรับโชกุนในตอนนี้ก็คือ Artifact จะบิวยังไงดี ของยากเลยตอนเนี้ย ช่างมันก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ได้มาแล้ว อ่ะ ยี่สิบ เอาเลิกเอาชัย อ่ะ เอาเลิกเอาชัยหน่อย ต้องไปฟาร์มสมุดเพิ่มละ เออ